สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาแล้วนะครับในช่อง NA-DECH-NA นะครับ วันนี้ผมมีสินค้าที่ออกมาสักพักก็แหละแต่เผอิญว่าผมเพิ่งจะได้มาใช้นะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้เองนะครับลำโพง Marshell Emberton นะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เล็กสุดแหละลำโพงที่เล็กสุดของทาง Marshell นะครับที่ผมได้มาตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับสวยงามทีเดียว ครับเป็นเครื่องนอกนะครับ ดูรอบๆกล่องก่อนนะครับ กว่าจะส่งมาถึงเมืองไทยก็ เยินเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมมีการแกะแล้วนะครับ แกะแล้วตรงนี้นะครับจะมีซีลอยู่2จุด อันนี้กับตรงนี้นะครับ เอาละครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้เปิดมานะครับก็ จะมีนะครับตัวนี้ EST นะครับก็คือก่อตั้งเมื่อปี 1962 นะครับ เปิดมาไม่มีอะไรนะกล่องเฉยๆมาดูนี้ก่อนดีกว่า คู่มือนะครับ คู่มือ Marshell เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีหลายภาษาแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ อาจจะเป็นเพราะเครื่องนอกหรือเปล่า อันนี้ก็คู่มือทั่วไปนะครับ เรามาดูนี่ดีกว่าให้อะไรมาอีกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับเดี๋ยววางแยกไว้ก่อน จะมีสายชาร์จนะครับ แล้วก็หมดแล้วไม่มีนะครับ สายชาร์จของ Marshell นะครับก็ สัญลักษณ์จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่นะครับที่คำว่าเป็นคำว่า Marshell ตรงหัวนะฮะ มีทั้งสองด้านเลย ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ นี่กับตัวนี้นะฮะ จะเป็น USB Type C นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง USB Type A นะครับแต่ไม่มีอะแดปเตอร์นะมีแค่สายชาร์จเฉยๆ โอเคคราวนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ลำโพงเนี่ยจะมีอยู่ น่าจะมีอยู่ประมาณ4สีนะครับมีสีดำดำนะครับแล้วก็มีดำมี2ดำนะครับก็คือ ดำข้างหน้าตัวหนังสือสีขาวโลโก้สีขาวกับดำตัวหนังสือสีทองนะครับ แล้วก็มีสี เขียวนะครับแล้วอีกสีหนึ่งจะเป็นสีออกครีมครีมนะครับอันนี้ผมเป็นสีเขียวนะครับ ดูดีทีเดียวนะครับสีเขียวจะเป็นสีเขียวแบบเขียวขี้ม้าขี้ม้าลายทหารทหารหน่อยๆแต่ไม่มีลายทหารนะเขียวโทนทหาร นะครับ รอบตัวเครื่องก็ดูสวยงามดีนะครับ ตะแกรงด้านหน้ากับด้านหลังจะเป็นตะแกรง สีเหมือนทำสีมาหน่อยๆนะฮะ ไม่ได้แบบไม่ได้ดำแล้วก็ไม่ได้เงานะกำลังแบบเข้มๆสวยดีนะครับ ตัวหนังสือตัวนี้ก็เป็นแนวแบบ สีเดียวกับตะแกรงนะฮะ ด้านหลังก็สีเหมือนกันนะครับ สีเหมือนกันเลย สวยงามครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว pair บลูทูธนะครับ นี่สังเกต จะเป็นลายก้นหอยนะครับ ลายขด นี่ก็เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแสดงสถานะของแบตเตอรี่ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูนะครับ กดตรงกลางค้างไว้ สังเกตจะมีเสียงนะครับ เสียงเพราะทีเดียวนะ แล้วก็จะมีแสดงสถานะของแบตเตอรี่ไว้อยู่นะครับ ตอนนี้มีอยู่3ขีด ตรงนี้นะครับเป็นรูชาร์จนะครับ สามารถจะเอาตรงนี้นะครับ USB Type C เสียบเข้าไปตรงนี้เวลาชาร์จนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็มีพอร์ตอยู่ด้านเดียวไม่มีอะไรแล้วนะ ด้านหลัง ไม่มีเสียบอะไรเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้ต่อบลูทูธอย่างเดียวนะครับ ตามสเปคนะอันนี้บอกว่าเล่นได้ประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับ 20 ชั่วโมง แล้วก็มี ระบบกันน้ำด้วยนะครับ IPX7 นะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ พกพาได้แหละ อันนี้จะพกไปไหนก็ได้ ขึ้นรถ จะพกไปนั่นนี่นั่น แต่ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าเราพกทั้งวันเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ครึ่งโลได้นะผมว่า ยังไม่ได้ลองชั่งเลยนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็เป็นรีวิวแกะกล่อง สั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทดสอบเสียงให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูกันเท่านี้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ก็เปิดตัวมานานแล้วแหละนะครับ ก็อาจจะมีคนรีวิวหลายคนแล้วแหละนะแต่ผมได้ของมาก็อยากจะทำรีวิวกับเขาบ้างนะครับ โอเคนะเราไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ